โอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Home Sweet Home <laughs> มันไม่ใช่เกม Home มันเป็นเกมอะไรไม่รู้ มันไม่ใช่เกม Home
Video Horror
มันไม่ใช่ Home
อ่านออกแค่ Video Horror
เดี๋ยวเราให้ซีรีส์อ่านให้ฟังทุกคน
Video Horror Society.
นี่เห็นไหมคือเกมนี้ทุกคน เราเราต้องมาดูกันนะว่าจะชนะไหมว่าจะรอดไหม แล้วคือแบบดูท่ามันแต่ละคนดิ เก่ามากเลยอีนี้ก็แบบโกงๆอีนี้ก็หน้าตาตอแหลชิบหายเลย
แปดเจ็ด หก ห้า
อันนี้เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะ
สี่สามสอง
เล่นครั้งแรกกับน้องๆ คิดไหม ต้องคิดแน่
ว่าขีด
ๆนี่พี่ก็ว่าคิด
อะไรคือไฮเดนนะ
คือเกมนี้เรายังไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำอะแต่เราเล่นเลยเพราะว่าเรามัน
มีคนที่ชื่อว่าจิมมี่
เกมนี้มันก็มันกับไอเดนปะ แบบมันมันต้องปั่นไหมใช่แหละพี่ว่าต้องปั่น
หนูว่ามันต้องปราบผีอ่ะแบบมีธาตุไฟฟ้าแล้วแบบ
ใช่ เรามีดาบไปเอ็ม
โอ้โห
เจ็ดเก้า อย่างเงี้ยยิงทีบ้านยิงทีบ้านแตก อะไรอะ
ไงเข้าเกมมาแล้ว
มันมาแล้ว
เฮ้ยทำไมฉันดูแหลกๆจัง เฮ้ยฉันเลือกทำไมมันแบบ
สวย สวยมาก ทุกคนดีดูความพิ้วดิ เกมนี้ทำสมจริงและสวยมากชอบมากเลยอะทุกคนลืมบอกไป เกมนี้เป็นเกมฟรีนะเนี่ย แต่สวยสุดยอดมาก ตัวอะไรตัวอะไรอะ
ผีมันเกิดอยู่ใกล้ๆหนูเลย พี่ผีมันเกิดอยู่ใกล้ๆหนู
เหมือนกันมันก็อยู่ใกล้พี่เหมือนกัน แอบก่อนทุกคน พี่ตัวอะไรไม่รู้อะยังไม่รู้จักชื่อพี่เลยทุกคนมันทำไมมันทำไมมันนั่งอย่างเงี้ย อุ้ย
อ๋อกูรู้แล้วไฮเดนคืออะไรไฮเดนคือคนซ่อน แล้วกูซ่อนเป็นตัวที่อะไรได้บ้าง
พี่ปันอยู่นะพี่ปันอยู่นะ
เอือก หนูลงแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ปันให้อยู่
หนูกดเป็นตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
โอเค
อ๋ออันนี้สามารถวาร์ปไปดูคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยหรอ
โอ้ยปันแตก
พี่อยู่ไหนวะ
มันมาแล้ว ดูท่าวิ่งดิ
ถ้าวิ่งตอแหลมาก
เออ
นี่คืออะไรอะ
ว้ายอุ้ย พี่ว่ามันอยู่แถวนี้พี่ว่ามันอยู่แถวนี้ จริงๆ จริงๆ ช่วยด้วยเพื่อน โดนใบ โอ้ย
ทำอะไรผิด ขอถอดวิญญาณร้ายออกก่อน
โอ้ยเพื่อนเราทำอะไรอะ เราฮิวได้ป่ะทุกคน ฮิวไงอะ ความเดี๋ยวแต่เกมเกมนี้คือแต่ละตัวละครนี้คือไม่มีความสามารถเหรอ โอ้ยทำทำข้าวของพัง
เออนั่นดิ
ทำข้าวของพังไม่ได้ตั้งใจนะแค่ตั้งใจ อืม แอบไม่ได้
แท็บดูสกอร์ เออ นี่ไงอีกิ้งก่า อีกิ้งก่าอีกแล้ว
ไม่ไหวแล้วเกมนี้เล่นยังไงเอ่ยทุกคน ใครรู้คอมเมนต์ได้นะ
ต้องไปดูเขาเล่น
ขายโง่มาก จบตานี้เราต้องไปศึกษาแหละ
ศึกษาหาความรู้
สรุปศึกษาไปก็ลืมอยู่ดี
เฮ้ย มันอาจจะเป็นเหมือนโฮมก็ได้ไงอะไรอย่างงี้
ที่ปั่นอยู่นะ เอ็มมาปั่นอยู่นะตัวขนาดตัวละครชื่ออะไรยังไม่รู้ด้วยซ้ำอะ ทำไมมันใกล้ๆใครเอ่ย เนี่ยมันไม่ทำไปช่วยน้องเลยเหรอ
ไป ไง
แล้วคือคนที่
มีคนช่วยอยู่
คนที่แบบไม่เลือดคนที่เลือดเต็มอย่างเงี้ยทำไมไม่ไปช่วยอ่ะ
คล้ายๆไอเดนละมั้ง
อย่ามานะ
แค่ไม่มีไอเทม ไอหา ไอหามันมาแล้วมันมาแล้ว
เกมนี้เปิดใหม่ได้ด้วยนี่ ส่วนมากส่วนมากจะเจอแต่คนอังกฤษนะคนไทยไม่ค่อยมี
ฮัลโหลฮัลโหล
มนต์แห่งจันทราจงสำแดงฤทธาณบัดนี้
นี่หรอ ต้องไปหา
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะแล้วเดี๋ยวเรา
อีนี่คือ
ต้องทำอะไร อุ้ยผมไม่เกี่ยว
อ่า หนูขีดแล้ว
น่าสงสารหนูมาก
มา
อย่ามานะมึง อุ้ยทำไมคาบกีเราเป็นอย่างเงี้ยดูดิมีสีด้วยอ่ะ
เมนไหลเป็นสายรุ้ง
สวยมาก ดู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 มันทำดูมันทำดิแงะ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 อะไรก่อนงงมีอะไรให้แงะ ว้ายอุ้ย
วิ่ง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 ก็เอือ
อุ้ยตาย ไม่นะ กลายร่างเป็นหอยทาก บิน
<laughs> ดูยังไงเป็นหอยทากวะ
<laughs> ดูดูหน้ามันดิน่ากลัวชิบหายดูตูดมันดิก้นกับฟีบชิบหายอัปลักษณ์มากมึงนะรู้ไหม ทำการสั่งเคาะแสงไปหาเพื่อนๆมึงอยู่ไหนแม่งกูกินตับหมีอย่างเงี้ย ทำอะไรอะ ไม่มีใครช่วยเราได้เลยทุกคน นั่นคือซากเรานะนั่นนะเห็นไหมขาวๆอะน่ะ ควรไปช่วยกูได้แล้วนะ
ตัวผู้ชายมันกำลังวิ่งไปช่วยพี่
ไหน
พี่ต้องกลับร่าง
ที่กลับแล้ว ที่ถูกเวกหน้าสิ่งฝัน มึงมันจะมาไหมอะมึง เกมนี้มันต้องทำยังไงอะคือเราปั่นแล้วแล้วเราแล้วเราคือทำยังไงต่อคือเราต้องปั่นแล้วเราก็ต้องเก็บของแล้วก็ฆ่ามันเหรองง
ไอ คิวอันนี้คิวคิดว่าน่าจะแบบ ปั่นไม่แบบมันเอาหยิบของจากไอสามข้างบนนั้นแล้วก็ไปปราบผี
เออพี่ก็ว่าอ่ะ
อะไรอย่างนี้
อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่คือมันมันยากอะ เพื่อน เฮ้ย Help Help me please มันจะมาไหม
มันมา หนูว่ามันมาแล้ว
กิ้งก่า อย่าเพิ่งมานะให้กูฮิวเสร็จก่อนแล้วมาฆ่าเพื่อนกูเลยไม่ต้องมาฆ่ากู ว้าย อุ้ย อะไรเนี่ยทุกคน อุ้ยอุ้ยมันจะตามมาเก็บกู
โอ้ยอะไรเนี่ย
ตามมาเก็บกู ไม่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 จุกจุกจุกวนจุกวน จุกวนจุกวน จุกวนจุกวน ว้าย โอ้ย ไม่รอดอ่ะ กลายร่างเป็นหอยทากอีกรอบนึงป้าบกลายร่างเป็นน้องหนูรัด <laughs> เพื่อนกูตายห่าอย่างนั้นอ่ะ
ต้องไปดูไอ้จิมมี่
ทุกคน
จิมมี่ทำอะไรอยู่
เรื่องของสุดท้ายนี่คือแบบ คือยังไม่ได้ศึกษาเลยเลยนะโหลดมาเล่นเลยเพราะว่าอยากรู้ว่ามันเป็นเกมแนวอะไรไง สรุปโหลดมาเล่นเลยก็ได้สมใจจริงๆแพ้ทุกตาตั้งแต่เล่นมา
I mean, I can't do anything when my team goes down in like five minutes of the game starting.
อะไรอะ
นางพูดอะไรอะ
Entire team. It's like literally impossible.
อะไรทีมทีมวะ <laughs>
ว่าทีมเล่นกากมากอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
วิเราต้องใส่คนให้เขาอันนั้นขอโทษมาก เลย
All you're gonna do is just echo locate me and I'm dead. Can't do anything.
โอ้ยตายห่า กันหมดเลยทุกคน
It's hard.
ไม่เป็นไรนะ เพื่อเราจะแพ้ ก็ตาม
My entire team went down in like five seconds. Just can't do anything.
พูดเชี่ยอะไรเนี่ย
นี่เราจะแพ้ก็ตามแต่ก็ถือว่าสนุกดีนะทุกคนแต่เราต้องไปฝึกฝนเยอะกว่านี้นะถ้าถ้าเราจะเล่นอย่างนี้อาจจะโดนเพื่อนในกิจด่าได้